เรื่องการเมืองนะคะของทางบก.ปุ๊ หรือว่าคุณธนาพลอิ๋วสกุลนะคะซึ่งได้มีการโพสต์นะคะบอกว่า รัฐบาลเพื่อไทย เศรษฐาอึ่งไข่เนี่ยไม่มีทางที่จะรับข้อเสนอ ในการแก้ไขรัฐธรรมนูญทั้งฉบับหรือว่าสสรเลือกตั้ง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่ประชาชนได้รวบรวมมากกว่า สองแสน รายชื่อนะคะเข้าสู่สภาโดยเด็ดขาดไม่ว่าเราจะมองพรรคเพื่อไทยแบบไหน มีความจริงใจในการแก้ไขรัฐธรรมนูญมากน้อยเพียงใดแต่พรรคเพื่อไทยนั้นเป็นเสียงข้างน้อยใน รัฐบาลอึ่งไข่ก็คือกล่าว กล่าวให้ชัดเจนก็คือมีเพียงแค่หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด จากทั้งหมดสามร้อยสิบสี่เสียงมันไม่ถึงครึ่งหนึ่งซะด้วยซ้ำ ในขณะที่ว่าเสียงส่วนใหญ่ของเพื่อไทยรัฐบาลเพื่อไทยอึ่งไข่เนี่ยก็คือเสียงของรัฐบาลอหต ชุดเดิมเป๊ะเลย ในขณะที่ว่าเพื่อไทยนั้นก็ไม่เคยมีนโยบายในการแก้รัฐธรรมนูญทั้งฉบับ มาตั้งแต่ต้นอยู่แล้วนะคะวันนี้ไม่ได้เห็นไม่ได้ไปส่องดูทางทาง X นะทาง Twitter เนี่ยแหละก็คือมีคนไปจี้ ให้ ทาง เศรษฐาเนี่ยได้แก้รัฐธรรมนูญนะซึ่งมันก็มีคนแคปออกมานะว่ามันเป็นวาจาที่ตัวเขาก็เคยลั่นเอาไว้ว่าเขาจะรีบปฏิบัติแต่ว่าตอนนี้เหมือนกับว่าเออมันมันเลือนลางอ่ะเหมือนเขาก็ไปทำอย่างอื่นอะไรเงี้ยก็เลยทำให้หลายๆคนบอกว่าเฮ้ยอันเนี้ยมันสำคัญนะมึงต้องทำก่อนต้องทำอันนี้ให้เรียบร้อยก่อนอะไรเงี้ยก็กลายเป็นว่าเออเหมือนกับว่า อ่ะทาง ทาง เขาเรียกว่าอะไรอ่ะทางเศรษฐาก็อาจจะไม่ดูดำดูดีก็ได้นะคะก็อย่างที่บอกแหละว่า จำได้ใช่ไหมคะเราเคยวิพากษ์วิจารณ์ไปแล้วเนอะที่พวกบรรดาสามถุย จะพยายามว่าเออเราต้องเข้าไปเป็นรัฐบาลก่อนแล้วเราจะได้ตั้งสสรมาแก้รัฐธรรมนูญซึ่งมีได้วิพากษ์วิจารณ์สามถุยไปแล้วแหละว่าอันนี้เป็นการคิดที่แบบแบบบ้องตื้นไปนิดนึงอ่ะคือคล้ายๆว่าคุณคุณไม่ได้มีความคิดทางด้านไม่มีความรู้ทางด้านการเมืองแต่ว่าคุณก็สักแต่ว่าพูดอ่ะสักแต่จะอวยสักแต่จะ อ่าเฉลียเพื่อไทยให้ได้เข้าไปซึ่งเราก็รู้อยู่แล้วเหมือนเหมือนนี่ก็ได้มองเหมือนอย่างที่คุณใบตองแห้งพูดอะว่าในเมื่อคุณไม่มี power แม้แต่น้อยคุณจะเข้าไปแก้ได้ยังไงแสดงว่ามันก็เป็นเพียงแค่การสร้างความหวังลมๆแล้งๆของพรรคเพื่อไทยแค่นั้นเองนะคะว่าเฮ้ยเราต้องรีบไปจับมือกับลุงก็เพราะอย่างเงี้ยแหละเพราะอย่างน้อยเราได้เป็นรัฐบาลนะเว้ยเราเราได้เป็นคนจัดตั้งรัฐบาลเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะไปตั้งสสรเราจะไปแก้ไขรัฐธรรมนูญ แล้วก็เห็นไหมคะว่าสามถุยก็พูดเป็นตกเป็นตะก็เห็นไหมคะเนี่ยแหละคือความจริงที่มันเกิดขึ้น ก็เนี่ยบางทีเราก็เบื่อนะเบื่อกับการที่จะคุยกับคนที่มันมันเอ่อไม่มีความ คิดทางด้านของ เอ่อทางด้านการเมืองด้วยเนาะ แล้วก็ คุณใบตองแห้งบอกว่าไม่เพียงเท่านั้นนะเรื่องรัฐธรรมนูญก็เป็นหนึ่งในสัญญาปีศาจที่ทักษิณนั้นเคยให้ไว้กับชนชั้นนำอ่าอันนี้สัญญาปีศาจวันนั้นมีอ่านให้ฟังไปแล้วเนาะ ซึ่งเป็นบทความของทาง บี บี ซี ไทยก็ชัดเจนมากนะว่าเป็นสัญญาที่ทักษิณนั้นเอาไปแลกทีเดียวเลยเอาชีวิตของตัวเองไปแลกเลยทีเดียวเอาสิ่งเป็นทรัพย์สินที่ตัวเองเนี่ยสร้างมากับมือเมื่อเกือบสามสิบปีก่อนนะเอาอนาคตของอุ้งอิงเนี่ยไปแลกหมดเรียบร้อยแล้วสัญญาปีศาจ นะบอกว่าไม่ในการป้องกันว่าจะไม่ติดคุกหัวโต เหตุที่เรื่องรัฐธรรมนูญเป็นสิ่งที่สำคัญก็คือชนชั้นนำเนี่ยไม่เคยไว้วางใจประชาชนในการกำหนดออกแบบรัฐธรรมนูญอยู่แล้วประกอบกับไอ รัฐธรรมนูญปีหกสิบเนี่ยมีอัปลักษณะที่ปรากฏอยู่ในหมวดหนึ่งหมวดสองเป็นจำนวนมากที่ไม่เคยเกิดขึ้นในประเทศไทยมาก่อนจึงเป็นสมบัติที่ชนชั้นนำนั้นหวงแหนเป็นอย่างมาก รูปธรรมในการเปลี่ยนตัวของทนายชูศักดิ์ศิรินิลเนาะแล้วมาเปลี่ยนเป็นพิชิตชื่นบานเนี่ยเราก็ได้พูดไปแล้วเนาะทนายถุงขนม ถือถุงขนมไปติดสินบนศาลนะสองล้านถุงละสองอ่าถุงถุงขนมเนี่ยสองล้านบาทเขาบอกว่าเนี่ยแหละ คุณ ชูศักดิ์เนี่ยที่ได้รับใช้พรรคเพื่อไทยมาตลอดระยะเวลาสิบกว่าปีโดยหวังว่าจะได้รับตำแหน่งใหญ่โตกับเขาบ้างเมื่อพรรคเพื่อไทยได้เป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลเพื่อดูแลในเรื่องของรัฐธรรมนูญฉบับใหม่แต่กลับกลายเป็นว่าถูกหักหลังเช่นกันค่ะก็คือปลดออกไปนะคะแล้วก็ไปเปลี่ยนตัวไปเสียบด้วย พิชิตชื่นบานหรือว่าทนายถุงขนมเนี่ยแหละนะซึ่งเป็นทนายของ ทนายประจำตัวของครอบครัวชินวัตรเนี่ยแหละ แล้วก็เป็นเป็นคนที่มีภารกิจสำคัญก็คือมาอภัยโทษทักษิณแล้วก็ยิ่งลักษณ์ด้วย ทั้งหมดเนี่ยเป็นคำตอบอยู่ในตัวแล้วว่ารัฐบาลเพื่อไทยหรือว่าเศรษฐาอึ่งไข่ไม่มีทางที่จะรับข้อเสนอในการแก้ไขรัฐธรรมนูญทั้งฉบับสสร เลือกตั้ง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะที่พยายามรวบรวมรายชื่อกันถึง สองแสน กว่าราย นะคะเข้าสู่สภาอย่างเด็ดขาดอันนี้ไม่เห็นด้วยเพราะว่าเราถึงได้ต่อต้านมาโดยตลอดไงว่าเศรษฐาเนี่ยไม่เคยทำอะไรเพื่อประชาชน แต่เขากำลังจะเข้าไปหัวกับพวกทุนผูกขาดอะไรทั้งหลายแหล่นะเราเคยพูดไปแล้วก็เนี่ยแหละมันเป็นความ ป้องตื้นนะคะของทางพวก คอแดงคอแบกทั้งหลายนะคะที่ว่าเออเนี่ยอยู่ๆก็มาอ้างว่าเศรษฐกิจกินดีอยู่ดีนู่นนี่นั่นอย่างอื่นไม่สนใจอะไรเลยนะคะนี่คือสิ่งที่มันเกิดขึ้น นะคะแล้วก็ อ่า อันนี้ก็เป็นความคิดเห็นของอ่าคุณบก.ปุ๊นะคะ คุณธนาพลอิ๋วสกุลเนาะ เออมี่ไม่แน่ใจว่าก่อนหน้านี้มี่มี่พูดผิดไปหรือเปล่า อาจจะอาอาจจะพูดชื่อผิดเนาะ อันนี้อันนี้ไม่ใช่คุณใบตองแห้งแล้วนะ นี่เป็นคุณธนาพลอิ๋วสกุล ต่อมานะคุณ อ่าบก.ปุ๊เนี่ยได้บอกว่าวันนี้เนี่ยคุณจตุรนต์ฉายแสงเนี่ยได้โหวตตามมติพรรคเพื่อไทยหรือเปล่า หรือว่าดีแต่พูดเหมือนเดิม นะคะเพราะว่าอันนี้น่าจะเป็นเมื่อวานนี้เนาะ ที่อ่าเขาบอกอะไรนะพรรคก้าวไกลโดยสสพิ โดยสสพริต ได้เสนอให้เปลี่ยนแปลงวาระการประชุมโดยนำเรื่องขอให้สภานั้นมีมติ ให้ส่งเรื่องถึงครม.ในการทำเนี่ยแหละรัฐธรรมนูญใหม่ขึ้นมาพิจารณาก่อนอื่นใดเลย จากนั้นก็ได้มีผู้แทนจากพรรคพลังประชารัฐลุกขึ้นมาคัดค้านกันโดยทีเดียว จึงต้องมีการโหวตผลของการลงมตินะคะในที่ประชุมเนี่ยไม่เห็นด้วย โดยให้นำเอาวาระการทำประชามติเนี่ยเข้ามาก่อน แล้วก็มันมีการขวดคำพูดของคุณจตุรนต์ฉายแสง นะคะกับสื่อ The Standard นะคะบอกว่าทำอย่างไรให้พรรคการเมืองฝ่ายประชาธิปไตยนั้นได้เสียงมากที่สุด โจทย์ก็คือไม่ให้กลไกรัฐธรรมนูญทำให้เราอ่อนแอ ซึ่งเป็นเรื่องของเกมการเลือกตั้ง ที่เราต้องรู้ให้ทันและแก้เกม นะคะก็เนี่ยเนี่ยแหละอย่างที่บอกบางครั้งเนี่ยความคิดเห็นของพวกนักการเมืองอะไรพวกนี้บางทีมันก็ทำเป็นการสร้างภาพให้ตัวเองดูดีหรือว่าเป็นนโยบายหาเสียงอ่ะแล้วเราเข้าไปดูในใต้ ใต้ภาพเนี่ยนะก็มีคนแสดงความคิดเห็นเลยบอกว่าหมดสภาพไปแล้วคนคนนี้อย่าไปเชื่อถือที่ผ่านมาเนี่ยคิดว่าจะเป็นคนดีนะแต่สุดท้ายแล้วตัวเองก็ไม่ได้มีอุดมการณ์อะไรนะก็เรียกว่าเหมือนที่เคยมีการวิพากษ์วิจารณ์ไปแล้วนะว่าจตุรนต์ฉายแสงนั้นทำอะไรไปไม่ได้มากกว่าการเฉลี่ยไปตามน้ำของพรรคไปเรื่อยๆอะไรแบบประมาณนี้ อืม นะนี่ก็คือสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วก็ อ่าคุณบก.ปุ๊นะคะบอกว่า อ่าคุณจตุพรพรหมพันธ์นะคะก็ออกมาวิพากษ์วิจารณ์นะบอกว่า ใช่เลยพรรคเพื่อไทยเนี่ยเปลี่ยนขั้วย้ายข้างผสมพันธุ์หลังจากทางพลังประชารัฐรวมไทยสร้างชาติ นะแล้วก็พิธาเนี่ยก็ไม่ได้เป็นนายก ก้าวไกลเนี่ยก็ไม่ได้เป็นประธานสภาด้วย อ่าทักษิณไม่ได้กลับบ้านสิบสิงหา ทักษิณกลับบ้านแล้วก็นอนโรงพยาบาลนอกราชทัณฑ์ชลน่านเนี่ยลาออกจากหัวหน้าพรรคแล้วก็นั่งเก้าอี้ใหญ่อันนี้เป็นสิ่งที่ คุณจตุพรพรหมพันธ์ พูดถูกเป๊ะเลย นะพูดถูกเป๊ะเลยซึ่งอ่าบก.ปุ๊เนี่ยพยายามจับตามองอยู่ แล้วก็บอกว่า อ่าส่วนในเรื่องของการผิดนะคะจากการวิเคราะห์ของคุณจตุพรก็คือบิ๊กป้อมนะคะจะได้เป็นนายกแล้วก็สุชาติจะได้เป็นประธานสภาทักษิณจะไม่ได้กลับบ้านในวันที่ยี่สิบสองอันนี้มี่มองว่ามันมันไม่เสียหายนะ เพราะเราเคยพูดไปแล้วเนอะการวิเคราะห์การเมืองเนี่ยมันไม่ใช่ลักษณะของการ ดูหมอ หรือว่าการซื้อหวย คือมันมันไม่สามารถที่จะฟันธงแบบเป๊ะๆเพราะว่าเราเคยพูดไปแล้วเนอะว่า สถานการณ์เนี่ยมันเปลี่ยนไป มันสามารถพลิกได้ภายในพริบตา ถูกไหมคะเขาถึงได้บอกว่าการเมืองเนี่ยกระพริบตาไม่ได้เลย ก็คือสมมติไม่จะยกตัวอย่างนะ ถ้าสมมติว่ามีคำสั่งเบื้องบนมา หรือว่าไฟเขียวอะไรมาสักอย่างหนึ่งเนี่ย มันจะพลิกโผเลยทีเดียว เหมือนอย่างที่บอกไงว่าตอนแรกเนี่ยทักษิณเขาลังเล ลังเล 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 กูจะไม่กลับบ้านไม่กล้ากลับอะไรเงี้ย แต่ว่าพอดีลมันผ่านปุ๊บเนี่ยเห็นไหมคะว่าเขาก็ไฟเขียวเลย หลังจากนั้นเนี่ยคือทักษิณเนี่ยมีความมั่นใจเลยว่างานนี้กูกลับวันที่ยี่สิบสอง เพราะฉะนั้นไม่ถึงได้บอกว่ามันมันมันไม่แปลกในการที่จะพลิก ผันในเรื่องของโลกการเมือง อันนี้ไม่ได้เข้าข้างนะ แต่พูดจริงๆเหมือนอย่างในเคสของ ดีลเศรษฐานี่ก็ใช่นะอย่างที่คุณ ชูวิทย์เนี่ยบอกว่าปิดประตูตอกฝาโลงเลย ซึ่งตอนนั้นเนี่ยก็มีคนวิพากษ์วิจารณ์เศรษฐาเยอะมาก แต่คุณเห็นไหมคะว่าอยู่ๆเนี่ยมันกลับลำ มันกลับลำเพราะอะไร เพราะมันมีไฟเขียวมาไง ถูกไหมมีไฟเขียว อ่า แล้วก็มันน่าจะมีคำสั่งมาอย่างแน่นอนนะ เพราะว่าอหตเนี่ยถึงขนาดให้น้องชายตัวเองเนี่ยคือนำร่อง นะ แล้วก็หักกับทางบิ๊กป้อมเลย ก็เนี่ยแหละถึงได้บอกว่ามันเป็นด้วยเรื่องของการที่มันพลิกแบบ อ่า ภายในในวินาทีเดียวอะซึ่งมีได้พูดไปแล้วใช่ไหมคะว่าก่อนที่จะมีการโหวตเศรษฐาอึ่งไข่เนี่ยในช่วงเช้าในช่วงครึ่งเช้าเนี่ยคือผลก็เพิ่งจะออกด้วยซ้ำว่าพรรคเพื่อไทยเนี่ยหายใจหายใจคล่องคอเลยนะตอนที่มีข่าวมาว่าเฮ้ยยังไงเศรษฐาได้แน่นอนนะคะก็คือพอโหวตเนี่ยฉลุยแน่นอนเพราะตอนนี้ไฟเขียวมาเรียบร้อยแล้วนี่แหละถึงได้บอกไงว่าการวิเคราะห์การเมืองเนี่ยคือมันมันมันไม่ได้แบบเป็นประเภทแบบหมอดูหมอเดาหรือว่าซื้อหวยนะเออมันมันสมมุติว่ามันเป็นนาทีต่อนาทีอะถ้ามันมีคำสั่งอะไรเปลี่ยนแปลงมาแน่นอนนะคะมันก็ต้องพลิก พลิกโผ พลิกผันไปด้วยนะคะนี่ก็ อธิบายให้ทุกคนได้เข้าใจเนาะ อ่าอันนี้ก็เป็นลักษณะของ ความคิดของทางคุณบก.ปุ๊ นะคะ